มีความพร้อมค่ะ แต่ว่าตอนเสนอชื่อเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะมีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นมีชื่อของดิฉันเนี่ยอยู่ใน shortlist ที่จะได้เป็นให้โหวตกันหรือเปล่าด้วยซ้ำ ก็คงจะมีความพร้อมค่ะ แต่ว่าตอนเสนอชื่อเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะมีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นมีชื่อของดิฉันเนี่ยอยู่ใน shortlist ที่จะได้เป็นให้โหวตกันหรือเปล่าด้วยซ้ำค่ะ ก็จริงๆก็ยังไม่อยากให้รีบเดากันไปค่ะ อาจจะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนขึ้นค่ะ
มองคุณสมบัติของคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับยังไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าใครก็ตามที่จะต้องเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคต่อจากคุณพิธาก็ถือว่าต้องรับภาระหนักอึ้งเนาะเพราะว่าการที่คุณพิธาได้เซตมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็คิดว่าคนที่จะต้องเข้ามาทำแทนเนี่ยก็คงจะต้องทำงานหนักไม่แพ้ที่คุณพิธาเคยทำไว้นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คงจะต้องสร้างความร่วมมือให้มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังคิดว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าของพรรคมากๆนะคะ เราก็ต้องหาช่องทางที่จะได้ทำงานร่วมกันกับคุณพิธาต่อไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ตามนะก็ต้อง ให้คุณพิธาเนี่ยยังคงมีบทบาทนำในเรื่องที่จะเป็นเรื่องที่จะส่งต่อของการที่จะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ